สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสติ๊ก slingshot ค่ะ หนังสติ๊ก slingshot วันนี้นะคะ โอจะพาทุกคนมาดูงานสั่งทำของลูกค้าค่ะ เป็นงานสั่งทำสามตัวนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูดูทีละตัว สามตัวนี้จะเป็นไม้ท่อนเดียวกันนะคะ ทำจากรากไม้ประดู่นะคะ เป็นไม้ท่อนเดียวกันที่จมอยู่ในโคลนนะคะ สีของเขาก็จะเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ช่างก็เอามาทำเป็นงานสั่งทำให้ลูกค้า นี่สีแบบนี้เอามาดูตัวแรกนะคะ นี่สีและลายเข้มๆแบบนี้เลย และตัวนี้ก็มีน้องช้างเป็นลูกปัดช้างแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็สายคล้องมือแบบนี้ด้วย มัดยางแบบพาดหัวนะคะ นี่ ตัวนี้ก็มีการสลักปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็โลโก้นะคะ นี่ ลายสวยๆแบบนี้เลย มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นการมัดยางไทย นี่ สีเข้มๆสวยๆแบบนี้เหมือนกัน ลายนะคะ มัดยางไทย โอเค อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นทรงนี้ นี่ ด้วยความที่ทรงเป็นแบบนี้นะคะ ลายก็จะขึ้นเยอะนิดนึงนะคะ นี่ สีและลายสวยมาก เป็นไม้ท่อนเดียวกัน เป็นรากไม้ประดู่นะคะ อันนี้ก็มีลูกปัดเหมือนกัน เป็นลูกปัดทรงนี้ แล้วก็มีสายคล้องมือแบบนี้นะคะ มัดยางแบบพาดหัว อันนี้ก็สำหรับมัดไว้สำหรับมือขวานะคะ ก็จะจับประมาณนี้ โอเค หากใครสนใจสั่งทำก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะคะ ยังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามแล้วเดี๋ยวโอจะส่งสีตัวอย่างไม้ล็อตนั้นๆไปให้ดูก่อนนะคะ โอเค ก็ยังไงก็ฝากติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ